หลอกไปทำงานประเทศเพื่อนบ้านเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ ล่าสุดเกิดขึ้นกับหญิง PR 6 คนนะคะ ที่เป็นคนไทย เธอได้มีการอัดคลิป ขอความช่วยเหลือหลังจากโดนโมเดลลิ่งหลอกให้ไปทำงานที่ประเทศเมียนมา บอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินเดือน 500,000 บาท ที่สุดแล้วเธอทั้งหมดหลอกให้ไปขายบริการค่ะ
นะคะเป็นผู้เดือดร้อนนะคะอยู่ต่างแดนขอความช่วยเหลือจากทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือทางการนะคะพวกหนู6คนค่ะโดนหลอกมาทำงานที่รัฐฉานนะคะประเทศพม่าซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองป๊อกรัฐฉานค่ะ
เป็นคลิปนะคะที่เธออัดเอาไว้แล้วก็โพสต์ในโลกออนไลน์หวังให้มีคนเข้ามาช่วยค่ะ ผู้หญิงไทยกลุ่มนี้เล่าให้ฟังบอกว่าได้ไปหางานจากกลุ่มที่ประกาศหา PR แล้วก็ไปเจอกับกลุ่มเอเจนซี่ชักชวนน้องๆให้ไปทำงานเป็น PR ที่ประเทศเมียนมา
ครับ
โดยมีคนพาข้ามช่องทางธรรมชาติที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งเธอก็บอกว่าที่เชื่อเนี่ยเพราะว่าเขาเอาเงินมาล่อบอกว่า
อืม
ทำงานเนี้ย รายได้สูงนะ
ครับ
รายได้เดือนละ 300,000 ถึง 500,000 บาทแล้วต้องทำสัญญา
โอ้
6 เดือน
อื
ครับแล้วไปเป็น
ม
PR นะ
ไปเป็น PR อย่าง
เออ
พูดไว้ชัดเจนว่าไปเป็น
เดียว
PR 300,000 ถึง 500,000 ต่อเดือน
ค่ะ
โอ้โหนี่ถ้ากลับมา6 เดือนนี้ได้เป็นล้านเลยนะ
ครับ
เนี่ยแหละ
ตาลุกวาวอะสิ
ทีนี้ทำให้ผู้หญิงหลายคนนะคะเขาเห็นตัวเลขแบบนี้เขาก็เลยเชื่อก็อยากจะลองไปทำงานแบบนี้บ้างนะคะที่สำคัญเขาบอกด้วยนะคะบอกว่าไม่ต้องทำวีซ่าหรือว่าพาสปอร์ตเลยเพราะว่าจะมีคนพาข้ามช่องทางธรรมชาติเข้าไปแบบนี้ค่ะในรูปที่คุณผู้ชมเห็น
อืม ครับ
สามารถที่จะเดินทางเข้าไปได้ทันทีก็เลยทำให้ทั้ง6คนนี้หลงเชื่อแล้วก็ยอมเดินทางไประหว่างทางเธอก็ถ่ายภาพเก็บไว้ด้วย
อืม
แล้วก็นำภาพนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์คุณผู้ชมเห็นไหมป่ามันทึบมากจริงๆ
ครับ
แต่ว่าการเดินทางเธอก็บอกนะคะว่ามันไม่ได้ง่ายเพราะว่าต้องเดินทางเข้าป่าข้ามเขาอยู่หลายคืนแล้วก็ต้องไปนอนตามหมู่ชาวบ้านนะคะเพื่อลักลอบเข้าเมืองจนกระทั่งไปถึงรัฐฉานซึ่งทีแรกเนี่ยบอกว่าทำงาน PR แต่พอไปถึงจริงกลับถูกบังคับให้ขายตัวโดยอ้างบอกว่าเพราะว่าพวกเธอไม่มีหนังสือเดินทางไม่มีวีซ่าเข้าเมืองผิดกฎหมายหากใครไม่ทำก็ต้องให้ที่บ้านโอนเงินมาไถ่มูลค่า 250,000 บาทภายใน 3 วันถ้าไม่มีเงินก็จะถูกบังคับให้ขายตัวดังนั้นทางเดียวค่ะเธอบอกว่าที่จะรอดได้ก็คือต้องหนีตายเข้าป่าแล้วก็เดินทางแบบนี้ข้ามวันข้ามคืนหลายคนเขาบอกว่ามีคนเคยทำนะมีคนหลบหนีเหมือนกันแต่ว่าสาบสูญในที่สุด
อืม อ๋อ
สุดท้ายพวกเธอก็เลยต้องหลอกนะบอกว่าเดี๋ยวจะยินยอมทำงานแต่ขอพักก่อนซึ่งทางฝั่งนั้นฝั่งเมียนมาก็ยินดีขณะที่ครอบครัวของพวกเธอก็ทราบเรื่องแล้วพยายามที่จะติดต่อให้หน่วยงานภาครัฐเข้าช่วยเหลือโดยเร่งด่วนนะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าหลังจากวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเห็นคลิปภาคต่อไปเลยนะฮะหลังจากคลิปนั้นก็ยังไม่รู้ว่าติดต่อได้ยังไงบ้างนะครับ
หายไปเลย ค่ะ
ครับ